สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป Happy Birthday ผู้ช่วยหมอนะคะ ผู้จัดการพระเอกท็อปนารากรนะคะ พี่เทนนี่ค่ะ
ไปไป
เปิด ลูกมาทำไม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้ยเสียงไหนตรงเนี้ยเสียงไหนเสียงไหน Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดพี่เทนนี่นะคะ ผู้ซอยหมอนะคะ เอาอวยพรมาได้จบอยู่
โอเคพอแล้ว ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ปังอยู่แล้วก็ปังยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
สา ธุ
น่ารักกับน้องแบบนี้ตลอดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สิ่งใดที่มันประเสริฐพรประเสริฐขอให้ตุ๊บตับมีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
อืม อ่าอุ้ยปังคักปีนี้เพิ่นได้ฮอดเฮียนพี่น้อง อือปีหน้าตั้งวงข่อยว่า
โอ้
<laughs> ปังปุริเยค่ะ
ขอบคุณค่ะ